สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มีคำถามจากน้องสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ถามว่า อ่า พี่ครับอาหารสดผมสามารถขายออนไลน์ได้ไหม ตรงนี้ผมจะตอบคำถามว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเนื้อโคขุนให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปชมกันดูนะครับ โดยผมจะขออนุญาตดูจากในแอป Shopee ก่อนนะครับ ขั้นแรกก็จะเจอนะครับ ผมตัวตัวอย่างผมพิมพ์คำว่าเนื้อโคขุนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ คราวนี้ก็จะเห็นว่ามีเนื้อโคขุนหลากหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นเนื้อโคขุนแบบที่เขาแพ็คแล้วที่ยังสดอยู่นะครับ พร้อมที่จะประกอบอาหารนะครับ ต่อไปผมจะยกตัวอย่างในแอปของ Lazada นะครับ ใน Lazada ผมก็ใช้ตัวอย่างเดียวกันนะครับ เนื้อโคขุน นี่ก็จะเป็นแพ็คเหมือนกันนะครับ ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเราคลิกเข้าไป นี่เขาจะเป็นรูปภาพอย่างเงี้ย นะฮะ คือที่ยังไม่ได้ปรุงนะครับ เนี่ยก็สามารถขายได้เหมือนกัน เนื้อจะเข้าไปในแอปของ TikTok นะครับ เราไปที่ shop shop นะครับ แล้วก็ไปเจอนะฮะพิมพ์อีกครั้งหนึ่งเนื้อโคขุนเหมือนกันนะครับ เราก็เจอแบบเดียวกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ คลิกเข้าไปดู ซูมมากันให้ดูนะครับ นี่มันก็เป็นเนื้อที่ยังสดที่ยังไม่ได้ผ่านการปรุงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ